ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเอาของครับผมเนาะมันจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผมเป็นบัตรคนจนครับ ได้อยู่ประมาณ675 บาทครับผมเนาะวันนี้จะได้อย่างครับผมมาพอถึงด้านครับผมเนาะมันเป็นบัตรคนจนครับผม เนาะผมพอจะได้ของอย่างพ่อเนาะได้ตัวใดของตัวใดครับผม มาเดี๋ยวได้อย่างพอละ
ช่องอย่างอยู่
สองอย่าง เนาะ เดี๋ยวพอครับนี่ของครับผม อันนี้อย่างฮะ ครับจะมีของหลายอย่างครับผมของนักครับผมเต็มร้านฮะ แต่ละคนเขาจะเอาอย่างก็แล้วแต่ละคนครับผมบางคนก็ข้าวบางคนมาม่า ครับเป็นนมน้องได้อย่างน้อยยกคนพอเหรอ อ๋อครับผมเนาะ ครับเดี๋ยวพอจะได้อย่างพ่องเนาะ แต่มีนั่นได้อย่างมีนมเลยกะ ของจะนักครับผมมีหลายอย่างฮะ มีหลายอย่าง แต่ละคนก็เอาบ่เหมือนกันครับเนาะมันจะบ่เหมือนกัน จะเป็นบัตรของสวัสดิการแห่ง รัฐครับผม
แล้วเอาตัวกันต้อย
ได้อย่างพ้องเนาะ
แล้วเดี๋ยวจะบวกกันวันนี้เนาะ
น้ำยา
อ๋อเป็นน้ำยาเนาะเป็นน้ำยาเป็นนมนะครับผม
เหมือนกัน เหมือนเดียวกัน
เนาะ น้ำยาเป็นนมครับผมฮะ
ไหนอันไหนของใครเอ่ย แล้วของแก๊สอีกที่กับใคร แก๊สที่ใส่ก็เหรอ ล่ำละ
มีทุกอย่างครับผมนั่นมันจะมีทุกอย่างครับ
ฮะ
มีทุกอย่างเนาะแต่ละคนจะเอามาเหมือนกันครับ
ถ้างั้นก็คิดรวมกันไปเลยหมดเรื่องถ้าล้ำมาเอาออกนอก
นี่เป็นบัตรคนจนเนาะเฮามันเป็น คนจนเฮาก็ต้องมีบัตรสวัสดิการครับผมแห่งรัฐครับผม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นช่องครับผมนี่จะเป็นช่อง
เขาฉันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเนาะ
จะมีของใจครับผมมีมาม่าครับผมมีมาม่ามีหลายอย่าง
100ถึงจะเหลือ 1,100 1100 นะ น่ะไหนของอุ้ยมีไหนขนมเจ้าจะได้ถุงเดียวพอเนอะ
นี่จะ
มาด้วยกันเอาคนแก่นะแล้วมันจะมาได้นะ
เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเป็นขนมครับผมเนาะเป็นขนมหลวงพ่อขนม ช่องนี้จะเป็นนมครับเป็นขนมครับผม
8 บาทเดี๋ยวเอาอาหารก่อนเนาะ
ขนม
ลูกไก่กินก่อนเนาะคนเอาไว้ทีหลัง
ทัฟฟี่ยังมาเจอเลย
คนเอาไว้ทีหลัง ไก่กินก่อนคนเอาไว้ทีหลัง นี่น้ำตาลทราย อันนั้นน้ำตาลทรายอันนี้ข้าวไก่อาหารไก่หนึ่ง
นี่จะเป็นขนมครับผมเนาะเป็นขนม น้องลองพลอยนั่นมีลูกอมอ่ะมีตรงไหน
สอง สาม
ฮะมีตรงไหน
สี่ 60 บาท
ไม่มี
ดูลูกอม
หนึ่ง สองอันนี้25ข้าว
น้องถามเจ้พอเนาะ
ไก่ออกก่อน
เดี๋ยวนะ ว่าหาลูกอมมันอยู่ตรงไหน
ไก่ อันนี้ของคนอ่ะอุ้ยเอาของอุ้ยมาตั้งนี่ เดี๋ยวจะได้เลือกได้ จะได้เลือกได้เออเนาะ อุ้ยนี่มันมากเนาะ
เจ้เป็นลูกอมเป็นทอฟฟี่นี่อยู่ตรงไหนครับหาเป็นลูกอมเป็น
จับ ฮะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
เอาโอนตีนอก
ลูกอม
เดี๋ยวน้อยเดียวแล้วนะอุ้ย
เดี๋ยวดูราคาครับผมเนาะ นี่เนาะ
แล้วข้าวได้แค่ละเหลือน้อยเดียวละ
นี่มันเป็นเย็นนะ
น้ำตาลทรายเนาะ
ฮะ
มันเย็น
มันเย็นนะเอาแบบไหนลองพอเป็นลูกอมเป็นทอฟฟี่อ่ะ
ใส่ไป
นี่
นี่เป็นอย่างนี่เป็นอะไรอ่ะ
น้ำมันขวดนึงก่อน
มะนาว
อ๋อรสมะนาว
เอาละ อันนี้มันล้างหมดเรื่องอ่ะถ้าอุ้ยยอมเอาไปแหมอุ้ยต้องเอาบัตรนะเอาไว้
ตอนนี้ได้ขนาดนี้ครับผมเนาะ
ศุกร์หน้า
ปิดจมูกโมโหไผ่เป็นไผ่ฮะ
อ๋อ
น้องไปเอาเข้าอีกก่อน
ทางนั้นก็
ลองไปดูก่อน
มันกะอันนี้ก็200ปลายละ
เดี๋ยวจะไปพอเข้าเป็นกระสอบครับผมเนาะ
รวมหมดอ่ะอันนี้ก็ 200ปลายต้องแท่งอ่ะ
นี่จะเป็นข้าวถุงครับผมเป็นข้าวเนาะถุงน้อยครับมีถุงน้อยถุงใหญ่
ข้าวเจ้า
นี่กลางๆนี่เป็นข้าวเจ้าเนาะเจ๊เนาะ
ข้าวใบเตย
นี่เป็นข้าว
ไปเลย หมดละอ้าว
นี่เป็นข้าว เป็นข้าวครับ
ขอแม่ มันลั่นไม่ขอลั่นเอาขอแม่
เดี๋ยวคิดรวมกับไอ้เข้าเลยเนาะ
มาด้วยกัน
เดี๋ยวมาคิดเงินพอก่อน
มันลั่นก็มาด้วยกันนะค่ะนะ หลายกู้แล้วนะอย่างเงี้ย พอมาเลย
ตอนนี้มาคิดครับผมมาคิดพอเนาะมันจะได้ประมาณตัวใดครับผมได้กี่อย่างเนาะ ครับ เดี๋ยวทางร้านทางเจ๊เปิ่นจะคิดครับผม
ลูกสาวแกจะไปเอาเอง
แค่เข้ากระสอบหนึ่ง
ข้าว ข้าวนึ่งกขออ่ะ100 บาท 656ก็ยังเหลือนี่ได้700อ่ะ
ได้700ว่ะ
เจ้า
อ๋อ
200จะได้700
อีกเท่าไหร่นะ
อีก40 กว่าบาทเจ้า
ป้า 40 กว่าบาทครับผมค่าผม40 กว่าบาทเดี๋ยวไปดู40 กว่าบาท น้องโอ้เป็นอย่างได้หรือยังอ่ะ ทำ40 บาทครับผมเนอกของครับผมมันได้เข้าหนึ่งถุงครับผม
เจ้า ยังมาแล้วเนาะ
เข้าหนึ่งถุงกับของครับเป็นไข่เป็นมาม่าเป็นอะไรครับผมเนาะ
ยังมาแล้วเนาะ
ได้ประมาณนี้ครับผม อะไรก็ได้แล้วได้40 บาท นี่เท่าไหร่อ่ะ นั่นมีอยู่ว่างบ้านอ่ะ
ฮะ
มีอยู่มั้ง
อย่างละ
ฮะ
เอาอย่างละ
เจ้า
เป็นขนมเป็นอย่างไปกินก็ได้หรอก็ได้นะ
นี่กะ
โอเคนั่นราคาเท่าไหร่35 35อีก5 บาทโอ้อย่างก็ได้หรอ
เจ้าอันอย่างก็มองโมน่ะ
เดี๋ยวดูราคาหำ40 บาทครับผมเจ๊ปันบอก <laughs> เดี๋ยวต้องหาลงตั๋วเนาะมันได้700พอดีครับผมบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผม
อันนี้ค่ะบัตรค่ะ
ไหนอะ
แล้วไปแล้วเตรียมไปดูตู้ยัง
นี่ประมาณละได้เนาะ ไหนดูดิ อ๋อครับผมไป เดี๋ยวไปคิดเงินเนี่ยครับผม พอดีได้เข้าหนึ่งถุงเนาะเจ๊เนาะ
แม่เอาขนมมาแหมอันน้ำเสือเฮ้อมัน96มันเหลือ4 บาทอ่ะ
อ้าวเจ๊จะดีครับผมเจ๊จะดีแถมขนมให้ครับผมวันนี้เป็นพิเศษ <laughs> ของลุงพันธุ์ ตรงนั้นหรือเปล่า
ขนมหนึ่งซอง
เจ๊จะดีครับผมเนาะ โอเคได้แล้วยัง อ๋อ เหลือเนาะ
เจ้า 400
เดี๋ยวไปเอาเข้าครับผมเนาะเข้าแห่งหนึ่งกระสอบโอ้ย
ไข่เจ้า
ได้เข้าอีกหนึ่งสอบ
รถพ่วงเหรอเจ้า
ครับผมเดี๋ยวผมยกก็ได้ครับเจ๊ครับผม
ได้เลยเนาะค่ะ
โอ้เจ๊ยกเข้า ครับผม
คุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวฮะพอดีเอาซาเล้งมาครับผมเนาะ เอาซาเล้งมาฮะ ซาเล้งคู่ชีพ ข้างเข้าหนึ่งกระสอบเดี๋ยว <laughs> พอใจครับผมเลยไปยก พอใจ ได้เข้ากระสอบ นี่700 บาทพอดีครับผมเนาะมันก็วิถีชีวิตมันเฮามัน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับผม ครับตอนนี้ผมมาแวะที่ข้างทางครับผมเนาะไปเอาได้เอาของมาพอดีครับผมเดี๋ยวจะมาแวะร้านลาบครับผมลาบขมๆเนาะตอนนี้เนาะ ดูร้านลาบครับผม เดี๋ยวขอร้านลาบ มาตรงนี้ สวัสดีครับเจ
เจ้า
ครับ
เอาอย่างค่ะ
มีลาบเนาะ เอามันมีลาบอย่างผมครับเนี่ย
ลาบหมูลาบควายเจ้า
อ๋อมีลาบหมูลาบควายลาบอย่าง
เอา เอาลาบควายเจ้า
เท่าไหร่เนาะ
ขายกำเท่าไหร่เจ้า
ลาบควาย50เจ้า
อ๋อลาบควายครับผมเนาะมากินลาบ ครับ
เพชรผมได้เนาะค่ะ
ครับผม ร้านนี้ผมมาประจำครับผมร้านนี้อร่อยครับผมชอบแซ่บร้านนี้ สั่งลาบควายครับผมร้านนี้มันจะมีทั้งลาบควายลาบหมูครับผม ร้านนี้มีต้มขมด้วยเนาะเจ๊เนาะ
เจ้าต้มขมต้มแซ่บ
มีต้มขมต้มแซ่บนะครับผมเนาะ
เป็นย่างว่าตรงก็มีเจ้า
ครับผ่านมาก็มาแวะเน้อพี่น้อง FC ทุกคนมาแวะร้านครับผม การก้นของเจ้ของสุดยอดครับผมเนาะครับ ผมเคยมานั่งครับร้านนี้นี่สุดยอดครับผม ลาบมันเป็นมีลาบถึงต้มขมครับ ลาบควาย ร้านเจ้ครับผม เจ้ ร้านเจ้ครับเวลาเปิดมาซื้อ
อ๋อร้านน้องนิดเจ้า
ร้านน้องนิดครับผมร้านน้องนิดนะครับผ่านไปผ่านมาก็มาแวะที่ร้านน้องนิดครับผมเนาะ อ้าวได้แล้ว อ้าวเสร็จแล้วเนาะอ้าวขอบคุณครับ ครับผม น้องดูลาบหน่อยดิ อ๋อนี่ครับผมได้ลาบผมลำๆครับผมนะ เดินทางต่อ ครับพอดีได้ซื้อลาบครับผมเนาะมาเรียบร้อยผมจับเขากับปิ๊กบ้านนะครับผมเนาะ วันนี้มากับซาเล้ง อ๋อมากับซาเล้งครับผม บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศโอ้ย โอ้ อ๋อมาโหแม่บ้านครับผม โหแม่บ้านครับผม แม่บ้านเต้นครับผม อ๋อ เดี๋ยวห่อแม่บ้านเต้นครับผมเนาะ แม่บ้านเต้น ครับตอนนี้ผมมาไปซื้อกับข้าวมาพอดีเนาะมาปาใส่แม่เปิ้นมาเต้นเนาะออกกำลังกายเนาะเดี๋ยวไปพอครับผมการออกกำลังกายของแม่ๆครับผม
เอาไป
นะฮะ นี่ฮะ
ไป
พอแม่เขาป้าเนาะ
เอา สี่เอาห้า หก เจ็ด แปด
นี่ฮะ
เก้า
เป็นแม่ๆครับผมเนาะ
10เอาโบกลมเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอา
เดี๋ยวมาพอแม่เปิ้นเต้นครับผมเนาะมาพอแม่เปิ้นเต้นกัน
ยืดอกขยายสวงเลยเอาหนึ่ง สอง
นี่ครับ
สาม สี่
ตอนเย็นๆครับผมประมาณ
ห้า หก
5:30 หรือ 6 โมงครับผมเนาะ
เจ็ด
แม่เปิ้นจะมาออกกำลังกายเต้นเป็นเต้น้อาราบิกครับผมเนาะแต่มาแวะพอแม่เปิ้นครับผม
แปด เกา 10 ต่อไปม้าป่าสยายขน เตรียมตัว เอาไปตั้งไปจะไปนั่งหน้าเริ่มไป หก เจ็ด
นี่ฮะ
แปด เก้า 10เปลี่ยน
เดี๋ยวพอแม่ๆยายๆเต้นครับผมเนาะตรงนี้เนาะครับผม
หนึ่ง สอง
ออกกำลังกายครับผมเป็นเต้นอาราบิกครับผม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก 9 10 มาปะสาวน้อยขนองเต้น
อุ๊ยตาลเอาต่อ
พอแม่เขาเปิ้นเต้นครับผมเนาะ
สาวน้อยขนองเต้น เตรียมตัว
เออ แม่ขวาออกอะ
เถิก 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 ต้องตก อ่ะ เตรียมตัว เริ่ม เอ้า สอง
ครับผม
สาม สี่
แม่เปิ้นก็ประมาณแข็งแรงครับผม อันนี้ยังแข็งแรงอยู่ฮะผม 70 ถึง 80 ปีครับผมเนาะ ออกมาเต้นทุกวันเลยครับผม
พอแล้วเนาะ พอแล้ว
ครับผม
เตรียมตัว
ครับ มาผ่อแม่ๆ เขา ปี้ๆ เขามาเต้นฮะผมเนาะ นะครับผม
สี่ ห้า หก
ดูครับ แม่นี่ก็แข็งแรงอยู่ครับผมเนาะ เดี๋ยวออกมาทุกวัน
เก้า
โอ้ แม่เปิ้นบอกว่า 75 แล้วครับผม
11 12 13 14 15 ซกไปตั้งอันเถิกตั้งอันตกเนอะ ซกซ้ายซกขวา เริ่มไป เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
ตอนประมาณ
14
5 โมงครึ่งครับผม
15 ซกซ้าย เอ้า
ก็จะมี
สอง
ยายๆ แม่อุ้ย แม่อุ้ย เปิ้นจะได้ออกมากำลังกายครับ
สี่
แข็งแรงมากครับผมเนาะ
หก
อากาศเย็นๆ ครับผม
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 อ่ะ ปอ บอ อ่ะ
ครับ วันนี้ก็อากาศก็เย็นพอดีพอดีนะครับผมเนาะ เฮามาผ่อป้อแม่เปิ้นเต้น แล้วก็เฮาไปเอาของมาเนาะ ไปเอาของของสวัสดิการแห่งรัฐ เขาเป็นบัตรคนจนครับผมเนาะ บัตรคนจน แล้วก็พอดีว่าป้าใส่แม่เปิ้นเต้น พอดีหมู่ป้าหมู่อาเปิ้นเต้นเนาะครับผม เฮาก็เลยมาแวะหาป้าหมู่อาเฮา แล้วก็วันหน้าวันต๋าถ้ามี สำหรับคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอหยุดเพียงที่ลงแค่นี้ก่อนเนาะ วันหน้าคลิปใหม่ คลิปอย่างมาใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาติดตามอีกแล้วกันเนาะ ครับผม น้องดูวิวเหรอ